เรื่องของการสร้างหนังก็เกี่ยวข้องกับการเผยแพร่หรือว่าการใช้อำนาจในเชิงวัฒนธรรมด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของประเทศหนึ่ง แล้วบอกเล่าโดยการสร้างของอีกหนึ่งประเทศ ก็น่าสนใจถึงเนื้อเรื่องที่ออกมานะคะ อย่างกรณีของหนังฟอร์มยักษ์ที่จีนได้สร้างขึ้น ยุทธศาสตร์ ยุทธการทะเลสาบฉางจิน หรือว่า The Battle of Lake Changjin เป็นหนังฟอร์มยักษ์อย่างมาก ซึ่งสร้างเกี่ยวกับสงครามในประเทศเกาหลีค่ะ แล้วมีความหมายอย่างไรในแง่ของการเป็นเครื่องมือในเชิงวัฒนธรรมของประเทศจีน ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
The Battle at Lake Changjin ยุทธการทะเลสาบฉางจิน ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ของจีน ที่ใช้ทุนสร้างมากที่สุดในประวัติศาสตร์ถึง สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบ เจ็ดพัน ล้านบาท ผู้กำกับ สาม คน ทีมงานมากกว่า หนึ่งหมื่น คน เป็นหนึ่งในภาพยนตร์เฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีพรรคคอมมิวนิสต์จีน เนื้อหาสะท้อนเรื่องราวของกองทัพอาสาสมัครประชาชนจีนที่ร่วมรบในสงครามเกาหลี ช่วยเหลือเกาหลีเหนือต่อต้านการรุกรานของสหรัฐอเมริกา และสะท้อนคำพูดของเหมาเจ๋อตุง ผู้นำจีนณขณะนั้น ผ่านบทสนทนาตัวละคร ย้ำภาพลักษณ์วีรบุรุษสงคราม หลังเข้าฉายในช่วงวันหยุดยาววันชาติจีน โกยรายได้ในประเทศไปแล้วเกือบ สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ และติดอันดับหนังทำเงินบ็อกซ์ออฟฟิศ ผู้เชี่ยวชาญด้านจีนศึกษา มองการใช้ soft power ของจีนผ่านภาพยนตร์
จีนมีหนังสงครามที่มีเนื้อหา เชิงชาตินิยมหลายเรื่องนะ หลายเรื่องเออก็ก็ไม่ได้บอกว่าจะสำเร็จไปหมดทุกเรื่อง เพียงเพียงแต่ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย ถ้าถ้าเราจะใช้คำพูดเปรียบว่าอะไรนะ มามาได้ตรงเวลาพอดีอะที่สหรัฐกำลังมีปัญหากับจีนนะฮะ ตรงนี้ก็คงกล่าวได้นะครับ แต่ทั้งหมดนี้ผมก็อยากจะเรียนว่าเอ่อ ความนิยม หรือรายได้ที่ได้รับถล่มทลายเนี่ยมันเป็นเฉพาะในจีนนะครับ
อืม
เอ่อฉะนั้นถ้าจะถ้าจะยกประเด็นเรื่องของ soft power มากล่าวถึงเนี่ย มันก็เป็นระดับแรกที่ผมได้เรียนไปตอนต้นว่าภายในจีน แต่มันต้องพิสูจน์อีกว่าถ้าเป็นนอกจีนล่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ จะทำรายได้ได้ดีหรือไม่
อัตราส่วนแบ่งรายได้ Box Office ของจีนต่อตลาดภาพยนตร์โลกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปีที่แล้วจีนครองส่วนแบ่งการตลาดกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นประเทศที่มีรายได้จากภาพยนตร์สูงที่สุด แซงหน้าสหรัฐ ภาพยนตร์อย่าง Wolf Warrior ทู กองพันหมาป่า ที่สร้างสถิติทำรายได้สูงที่สุดในจีนกว่า แปดร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ แต่กลับมีรายได้จากการฉายทั่วโลกเพียง สิบแปด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ อีกหนึ่งภาพยนตร์แนวชาตินิยมอย่าง The เอทฮันเดรด ที่กวาดรายได้ในประเทศไป สี่ร้อยหกสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ แต่ไม่ได้ทำเงินมากนักในตลาดต่างประเทศ หากเทียบภาพยนตร์ของเกาหลีใต้ ต้นแบบการสร้าง soft power ผ่านอุตสาหกรรมบันเทิง พบว่าแม้ภาพยนตร์พาราไซต์ชนชั้นปรสิตจะมีรายได้รวมไม่ถึงครึ่งของภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์จีน แต่เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรายได้จากตลาดต่างประเทศ และคว้ารางวัลออสการ์ ผู้เชี่ยวชาญมองข้อจำกัดอุตสาหกรรมภาพยนตร์จีน
ในแง่นี้ผมคิดว่าเกาหลีอ่ะเขาเก่ง คือเขาสร้างหนังเรื่องหนึ่งเป็นหนังเกาหลีแท้ๆเลยคือหมายถึงว่าเนื้อหาไม่ได้มีอะไรที่อาจจะบางทีดูเผินๆอาจจะไม่ได้มีเจตนาโปรโมตตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับ แต่แต่ชั้นเชิงในการนำเสนอเช่นบทภาพยนตร์ ที่มีคุณภาพดีนะครับ แล้วสามารถ ที่ที่ผมว่ามันเป็น soft power ได้ดีก็คือ เขารู้ว่าถ้าเนื้อหาอย่างนี้ production อย่างนี้เนี่ย คนต่างชาติน่าจะชอบ
อืม
เขาเขาตีโจทย์แตก ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยในภาษาหนังเราเรียกว่ามันมีความเป็นภาษาสากลอยู่ นะครับเเพราะฉะนั้น ถ้าเปรียบเทียบกับจีนจีนเนี่ยยังตีตรงนี้ไม่แตก
เนื้อหาที่ตอบสนองตลาดในประเทศ เน้นอุดมการณ์รักชาติ รวมไปถึงการเซ็นเซอร์เนื้อหาจากรัฐบาลกลาง อาจจะเป็นหนึ่งในหลายปัจจัยที่ทำให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของจีน ยังไม่สามารถชิงส่วนแบ่งการตลาดโลกได้ แต่ภาพยนตร์ไม่ใช่ soft power เพียงอย่างเดียว บทบาทจีนท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า การทูตวัคซีน ไปจนถึงภาษาจีน เทคโนโลยี การค้าการลงทุนและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้จีนโดดเด่นและกลายเป็นหนึ่งประเทศมหาอำนาจในระยะเวลาเพียงช่วงอายุคน ชลันทรโยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน